สวัสดีครับผมโหน่งครับวงธนงชัยนรงค์สิงห์ ผมเป็นผู้ก่อตั้งนิตยสาร A Day และก็ A Day Foundation ก่อนอื่นผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับที่ คนทั่วๆไปโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยจะมีคนที่ยึดถือเป็นไอดอลนะครับผมว่าไม่มากก็น้อยเนี่ยไอดอลก็คือคนที่เขาชื่นชมในผลงานในวิถีชีวิตในสิ่งที่เขาทำนะผมว่าถ้าเรามีคนที่เรายึดถือเป็นแนวทางสักคนเนี่ยมันจะทำให้ ทางเดินของเรามันไม่สเปะสปะครับเราจะมีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันที่จะแบบ อยากเป็นให้ได้อย่างเขานะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นไอดอลเนี่ยผมคงตอบแทนทุกคนไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะครับเขาต้องเป็นคนที่ทุ่มเท มุ่งมั่นทำ ในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาเชื่อแล้วก็สิ่งที่เขาทำครับ คนที่เป็นไอดอลต้องประกอบด้วยคนที่มี passion รุนแรง มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่มหาศาลแล้วก็ พยายามฝึกฝน ตัวเองพัฒนาตัวเองหาความรู้ให้ตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นทำในสิ่งที่เขาฝันน่ะให้มันเป็นจริงให้ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลุกขึ้นมาประกาศตัวว่าเป็นไอดอลอะไรผมว่าคุณควรจะผ่านขั้นตอนนี้ให้ได้ก่อน ความจริงผมเริ่มต้นเลยที่ผมทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานหนังสือหรือว่าหลังๆก็มีงานโทรทัศน์งานสื่อสารมวลชนรวมไปถึงงานเขียนส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีความคิดเลยนะครับว่าผมจะเป็นแบบอย่างให้ใครได้อะผมแค่ทำในสิ่งที่ผมรักมันมากๆแล้วก็เชื่อแล้วก็ศรัทธากับมันนะครับแต่วันหนึ่งพอ มีคนรู้สึก ชื่นชอบสิ่งที่ผมทำอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ผมก็ happy มากเลยนะครับยอมรับว่า ก็ภูมิใจนะครับ สิ่งที่ผมเชื่อมากๆในชีวิตของผมเนี่ยครับก็คือ ผมเชื่อว่าคุณค่าชีวิตของคนคนหนึ่งที่เกิดมาเนี่ย สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือสิ่งที่เขา สามารถ สร้างสรรค์ให้คนอื่นให้กับสังคมได้ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะครับผมไม่เชื่อเรื่องการประสบความสำเร็จโดยลำพังนะผมว่าการประสบความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจที่สุดก็คือการ การลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วมันมีประโยชน์กับผู้คนกับสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ผมเชื่อมากๆคือการ educate คนครับคือผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยมันยังขาดการ ให้การศึกษา ที่มากพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเมื่อไหร่ผมพยายามจะ educate ให้เขาอะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตนะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องการประสบความสำเร็จในแง่เงินทองหรือว่าชื่อเสียงอะแต่มันคือการที่คุณได้พิสูจน์ว่าชีวิตคุณมันมีคุณค่าสำหรับผู้คนสำหรับสังคมหรือเปล่าครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่งที่ผมฝันไว้นานแล้วครับแล้วก็ได้ทำสักทีก็คือ A Day Foundation คือมูลนิธิ A Day นั่นเองผมอยากทำงานเพื่อสังคมมานานแล้วล่ะครับพอถึงวันหนึ่งที่ธุรกิจผม อยู่ได้สบายพูดง่ายๆว่าหายห่วงแล้วผมก็พอมีเวลาที่เราจะมาทำสิ่งที่ผมอยากทำ A Day Foundation จะทำงาน เกี่ยวกับ3เรื่องครับ1คือปัญหาสังคม2การศึกษาแล้วก็3สิ่งแวดล้อมเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าไอเนี้ยมันน่าจะเป็นหมุดหมาย ที่สำคัญในชีวิตผมที่ผมอยากจะทำให้มันมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนนะครับ มันก็น่าจะเป็น ผมอดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตที่ผมจะทำก็ได้ก็คือ ทำ A Day Foundation ผมคิดว่าไม่มากก็น้อยเนี่ยคนทุกคนควรจะต้อง เกิดความตระหนักครับว่าปัญหาสังคมการศึกษาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยไม่มากก็น้อยเนี่ย ตัวเราเนี่ยมีส่วนทำให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการยก ภาระในการแก้ปัญหาสังคมให้กับองค์กรหรือว่าภาครัฐเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ อาจจะไม่เพียงพอ คนที่สามารถลุกขึ้นมา ช่วยแก้ไขปัญหาสังคมได้ดีที่สุดก็คือพวกเราทุกคนนะครับคนทุกคนที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนกลุ่มหนึ่งที่ผมหวังมาตลอดก็คือ คนรุ่นใหม่คือพวกวัยรุ่นคือพวกหนุ่มสาวอ่ะเพราะฉะนั้น ผมสนใจเรื่องปัญหาหลายๆอย่างในสังคมนะครับผมเคยเรียน เรื่อง social problem มาแต่ผมคิดว่า3อย่างที่มันสำคัญมากๆในเวลานี้รวมไปถึงอนาคตข้างหน้าก็คือเรื่องปัญหาสังคมต่างๆแล้วก็เรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งมันมีส่วนกระทบหลายๆอย่างมากเลย3สิ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เลย ตั้ง A Day Foundation ให้มันเป็น ผมตั้งใจให้มันเป็น volunteer agency ครับคือ agency ที่ คิดงาน โครงการเพื่อแก้ปัญหาสังคมขึ้นมา แล้วก็พยายามที่จะชักชวน หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่เนี่ยให้มา ลองทำงานอาสาสมัครดูนะฮะซึ่งที่ผ่านมาผมก็ทำไปหลายโปรเจกต์แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการแก้ปัญหาสังคมนะฮะ ก็ตอนนี้มีโปรเจกต์อยู่ในมือผมบานเลยฮะทำไม่ทันเลยแต่ผม happy มากเลยนะแล้วก็รอดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจาก A Day Foundation อีกต่อไป ผมว่าก่อนที่เราจะตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็ให้คำตอบกับตัวเองได้อะสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยซึ่งวัยรุ่นไทยเนี่ยขาดก็คือความชัดเจนในตัวเอง การเข้าอกเข้าใจตัวเองซึ่งมันเป็นภาวะ ของ ความจริงมันจะว่าไปมันก็เป็นภาวะของคนหนุ่มสาวทุกยุคสมัยนะครับที่สับสน ในชีวิตของตัวเอง ไม่มีเป้าหมายชีวิตที่แน่นอนเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณ อยากมีชีวิตที่ชัดเจนคุณต้องคุยกับตัวเองให้เคลียร์ก่อนนะครับว่า ความฝันความหวังในชีวิตคุณคืออะไรนะครับ รวมถึง การกลับไปตรวจสอบตัวเองด้วยว่า ชีวิตคุณมีอะไรที่มันถือว่าเป็นจุดแข็ง เก่งอะไรอ่อนอะไรด้อยทักษะความสามารถในเรื่องอะไรแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือในการ พัฒนาปรับปรุงตัวเองให้เก่งขึ้นมาให้ได้นะครับผมคิดว่า การค้นหาตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากนะจริงๆนะ ผมว่าการค้นหาคนอื่นยากกว่าตั้งเยอะ ผม <laughs> ก็เลยแปลกใจเวลาเด็กได้ยินเด็กรุ่นใหม่บอกว่าผมค้นหาตัวเองไม่เจอหนูไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะครับ ผมว่าสาเหตุสำคัญก็เพราะว่า ยุคสมัยเนี่ยคนส่วนใหญ่มัวแต่ใช้เวลาไป connect กับคนอื่นนึกออกไหมฮะยิ่งโลก media ทุกวันนี้มันเป็นโลกแบบ social network social media เนี่ยเราก็ connect กับคนอื่นเยอะแยะหมดเลยแต่คนคนหนึ่งที่เราลืม connect ไปก็คือ connect กับตัวเองครับ คำแนะนำแรกที่ผมมักจะบอกเด็กเด็กๆเวลาเด็กๆมาถามว่าวิธีค้นหาตัวเองคืออะไรผมจะบอกเขาว่า ลองหยุด connect กับคนอื่น หรือเพลาๆลงบ้างแล้วหันมา connect กับตัวเองพูดคุยกับตัวเองตรวจสอบ ความคิด ความรู้สึก เป้าหมายในชีวิตลึกๆของเราว่าเราอยากเป็นเราอยากทำอะไรเราอยากเห็นตัวเองอยู่ตรงไหนใน10 ปี20 ปีหรือว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ย ผมว่าถ้าคุณได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วอ่ะเมื่อนั้นอ่ะง่ายเลย